นี่ไง ร้านมอเกษตรนะครับ นักศึกษาบ่นกันดุบอกโอ้โห นะ เจ๊งสนิท นี่ นั่งหงอยนั่งเหงา บางคนก็บอกโอ้ย นอกจากเจ๊งยังไม่พอ หม้อทอดยังมาพังอีก <laughs> เนี่ยครับ นะ เออ นี่แหละเขาเป็นเพราะเวรกรรมที่เคยไปไล่ลุงตู่ไง อืม นะ เวรกรรมจริงๆ ไม่ใช่พูดเล่นนะ ไม่ใช่ว่าอคติหรืออะไรนะ นี่คือเวรกรรมจริงๆไง เออ นะครับ เวรกรรมที่เคยไปไล่ลุงตู่ด่าลุงตู่นะ ชูป้ายไล่ประยุทธ์ออกไปไล่ประยุทธ์ออกไปอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยเวรกรรมตามสนอง บางคนบอก ไอ้พวกแสดงบอก โอ๊ย ไอ้แอดมินโทนี่มัน เสนอข่าวอคติ โอ้โห นะ เสนอข่าว แค่อยากจะเป็นทัศนคติเชิงลบให้แก่รัฐบาลว่าอย่างนั้น เออ ดูมันพูดเข้าสิ นะ แหม ไอตอนลุงตู่อยู่เนี่ย พวกมึงไม่อคติเลยนะ นะ ลุงตู่อะไรนะ ลุงตู่อยู่ แปดเก้า ปี อ่า ไม่มีอะไรดี ไม่มีอะไรพัฒนาเนี่ย พวกมึงอคติยิ่งกว่าแอดมินอีกนะ ไอพวกแสดงอะ เออ แต่นี่มันคือความจริงไง ความจริงเอามานำเสนอก็หาว่า ก็หาว่าเป็นอคติ นะ อยากจะด้อยค่ารัฐบาล อยากจะให้ร้านดีๆทำไมไม่ไปถ่าย ร้านดีๆก็มีตั้งเยอะแยะ ร้านคนเยอะๆ เอา ก็นี่ก็เป็นร้านที่มันขายไม่ดีไง ก็เป็นอีกมุมหนึ่งไง เออ นะครับ ที่สมัยลุงตู่นะ โห ร้านดีๆเยอะแยะ มึงไม่สนใจ มึงสนใจแต่ เออ แปดเก้าปีไม่มีอะไรดีอย่างเงี้ย เนี่ย ใครอคติกว่ากันนะ ถามหน่อย ไอ้คน ไอ้คนที่คอมเมนต์ยังไง นะ ใช่ไหมท่านผู้ชม นะ โอ้ เราลอง ลองเป็นยุคลุงตู่ ถ้าเกิดว่ามันเงียบอย่างนี้สิ โอ้ย ด่ายับด่าแหลกเลยแหละ นะ ใครกันแน่อคติ ไอ้ ไอ้พวก ไอ้พวกที่ ไม่มอง ความเป็นจริงต่างหากที่อคติ เออ สมัยลุงตู่เนี่ยก็ค้าขายกันคึกคัก นะ มีคนละครึ่งมีอะไรค้าขายคึกคัก มึงไม่มองความเป็นจริงอ่ะ มันก็ขายได้กันทุกร้านอ่ะ แต่นี่คือความเป็นจริงไง เออ นะครับ ไอ้คอมเมนต์เนี่ยที่เชียร์รัฐบาลแบกรัฐบาลเนี่ย นี่แหละพวกอคติ พวกไม่ยอมรับความเป็นจริง แล้วแจกเงินหมื่นนั้นมาช่วยอะไรได้ไหมล่ะนั่นน่ะ แจกเงินหมื่นไปแล้วอ่ะ นะ แจกคนแก่ไปแล้วอ่ะ มาช่วยอะไร ซื้ออะไรมอเกษตรไหม เออ เนี่ย อคติล้วนๆเลย นะครับมาแหมาหาว่าแอดมินอคติโอ้ก็โยงไปทั่วอย่างเงี้ยมาหาว่าแอดมินโยงอีกนะไม่ได้โยงนะนี่คือเรื่องจริงนะนี่คือเวรกรรมตามสนองจริงๆนะ ก็ไม่เลือกลุงตู่เองไง ก็เลยได้เสื้อแดงได้เสื้อส้มมาปกครองบริหารกทมทั้งกทมมีแต่ส้มใช่ไหมแดงก็มาบริหารประเทศอย่างเงี้ย เออแล้วถ้าได้ลุงตู่มา มีคนละครึ่งขายดีกว่านี้อีก เนี่ย นะโยงไหมล่ะ อันไหนมันโยงกันใช่ไหมไม่ได้โยงอันนี้เรื่องจริง นะครับเออโถ่เอ้ยไอ้พวก ไอ้พวกไอ้พวกตาบอดนะไอ้พวกเสื้อแดงตาบอดมองไม่เห็น ไม่อยากกูไม่อยากจะรับรู้หรอกอันไหนไม่ดีอันไหนไม่ดีกูไม่อยากจะรับรู้กูอยากจะรับรู้แต่ร้านขายดีอย่างเงี้ยได้เหรอ ฮะ นะอันไหนกัน <laughs> เออเนี่ยอันไหนอคติกันแน่ถามหน่อยสิ ว่าโถเอ้ย นะครับตัวเองอคติแท้ๆเลยจะมาว่าคนอื่นอคติเอานิสัยตัวเองมาใช้จริงๆนะ นะ เออ เนี่ยเรียกเวรกรรมของแท้ นะ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ